ผมสงสัยมานานแล้ว ไอ้แบบเนี้ย Grow a Garden เนี่ย ผมถามหน่อย มันก็แค่เกมปลูกผักมันจะไปสนุกอะไรเนี่ยครับ <laughs> ผมไม่เข้าใจ คือเล่นกัน โอ้โห ไปที่ไหนผมก็เจอคนเล่น ปลูกสวนนี่แบบ อื้อหือ เอาเป็นเอาตาย <laughs> นะครับ เออ มันสนุกตรงไหนครับเนี่ย Grow a Garden นะ เดี๋ยวผมจะลองเล่นนะ เออ ไหนดูดิ มันสนุกตรงไหนครับ เรามาเริ่มกันเลย โอ้ นี่อะไรวะเนี่ย ฮะ มันคืออะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ใครมันสร้างอะไรวะตรงนี้วะ ส้มๆเนี่ยครับ Private server are free for everyone อ่า มีเซิร์ฟ private ด้วยเหรอ Gold plant are rare but เอ่อ พืชที่เป็นสีทองมัน rare แล้วก็มีราคา มีโอกาสน้อยมากที่จะออกเรนโบว์ อ่า แล้วเมื่อไหร่จะเล่นเนี่ย เออ เรียบร้อยแล้ว อ่า แล้วกลับมาอยู่กันเหมือนเดิมนะฮะ อ่า กับอาจารย์ซุกี้ ไม่ใช่อาจารย์ซุกี้ เอ่อ sukkiekun นะครับนะ เออ ที่ขายไก่ย่างวิเชียร <laughs> ไหนดูซิ ที่จริงถ้าเป็นตัวห่านนะ ไหนอะ เล่นไง ผมมีโชเวล แล้ว แล้วไง ขุดใช่ไหม เอ้า ผมต้องทำอะไรอ่ะ เฮ้ย ไอ้นั่น ไอ้นั่นอะไรวะน่ะ เฮ้ย เฮ้ย <laughs> นั่นอะไรอ่ะ มันนึกว่าสับปะรด สับปะรดยักษ์ เฮ้ย ต้องเล่นไงอ่ะ Garden อ่า อ๋อ นี่คือกลับ นี่คือ seed นี่คือ Garden โอเคครับ Talk to Tomi Tomi คือใคร คนนี้เหรอ อ๋อ ให้เราซื้อแครอท จับจับไปวัยรุ่น โอเคครับ ไหนมันสนุกสนุกตรงไหนวะ ฮะ ถามจริง เล่นเฮเดก็ได้มั้งเนี่ย เอาไปปลูกใช่ไหม อ่ะ ปลูก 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 แล้วไง รอโตแล้วเอาไปเก็บ อ่าฮะ แล้ว ตอนนี้ไงโตแล้ว นะเก็บ อ่าฮะ แล้วไง ขายใช่ไหม ขายเหรอ เอา เอาไปขายดิ เอา ขายไงอ่ะ เดี๋ยว นี่ไง sell sell Talk to Steven นะ เอาไปขาย ผมมีแครอทครับ ราคาหนึ่งบาท เอาไปเลย ยี่สิบเอ็ดบาทเหรอ กลับบ้าน หรือไปซื้อต่อ ซื้อต่อหรือเปล่า แครอท seed สตรอเบอรี่ โอ้ ซื้อสตรอเบอรี่ไม่ได้ครับ อะไรวะ งั้นซื้อแครอทหมดให้หมดเลย สนุกตรงไหนเนี่ย ฮะ ถามจริงท่านผู้ชม นี่อะไร เฮ้ย นี่อะไร เฮ้ย เฮ้ย นี่อะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย เอาปลูกแครอทได้อะไรวะ ปลูกแครอทได้องุ่น Moonlit Moonlight เอาไปขายใช่ไหม เอาไปขาย เอาไปขายอ่ะ ลองดูดิ How much is worth เอ่อ อันนี้ขายเท่าไหร่ อันนี้ อ๋อ ให้เรา อะไรวะเนี่ย อะไรอ่ะ นี่คืออะไร ไอ้นี่ขายเท่าไหร่ หกร้อยเฮ้ยคุณเพิ่งเล่น ฮัลโหล เอาขายขายขาย ขายให้หมดเลย I want to sell this I want to sell victory เออเจ็ดร้อยกว่าบาท โอเค แล้วไง กลับไปปลูกต่อ ไอ้นาย เล่นอะไรเนี่ยโอ้โห อะไรอ่ะ เราไม่รู้เรื่องเลยนะเล่นอะไรเนี่ย เออ สนุกกี่โมงเนี่ย ผมรออยู่ แครอท บลูเบอร์รี่ seed สี่ร้อยซื้อได้ ซื้อเลย สตรอเบอรี่ เอ่อ ยังซื้อไม่ได้นะ แต่ว่า สตรอเบอรี่ซื้อได้นี่หว่า เมาอะไรเนี่ย <laughs> เมาสตรอเบอรี่ โอ้ โอเค แครอทด้วยครับ โอเค ซื้อไปเยอะ แปดร้อยอ่ะ นี่นี่นี่เอานี่ก่อน ผมไม่รู้ว่าฤดูกาลมันจะเปลี่ยนพวก ไอ้พวกพืชนี้หรือเปล่านะ แต่ว่า เราดูนะทำไมตัวเราสั่นวะ หนาวใช่ไหม หนาวแน่ๆเลย ปลูกให้หมด ปลูก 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 มีแครอท seed เพียบเลย ปลูก ปลูก ปลูกให้หมดเลยนี่ปลูกให้หมด นั่นแหละ นั่นแหละ แล้วไง เรียบร้อยเนาะใช่ไหม โอเค ได้แครอทแล้ว เยี่ยมเลย แล้วไงนี่คืออะไรอ่ะโปโกรกเรชิลิมีโอกาสได้ผลน้ำแข็งเหรอ เอฟเฟกต์น้ำแข็งไง มีด้วยเว้ย ไม่ธรรมดา เก็บได้แล้วนี่หว่า เก็บเก็บเก็บ อันนี้คือเรียบร้อย เออ ดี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  ก็ก็ก็ อันนี้สีทองใช่ไหมเนี่ย สีทองนี่หว่า แครอททอง เออมีอันนี้อันทองอันเดียวอ่ะ อันนี้เท่าไหร่ครับ อันนี้เท่าไหร่ครับ How much this How much is this worth day หกร้อยเยี่ยมมาก ผมขายหมดเลยแล้วกันนะ อ้าว ขายขายหมดเลย ผมขาย inventory ให้หมดเลยเนี่ยเบิ่ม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 อื้อหือขึ้นพันแล้วครับ ขึ้นพันแล้วอ่า ซื้อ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  อย่า อย่าติด อย่าติด <laughs> อย่าติด <laughs> อย่าติด เออ เออ โอ้ยซื้อไม่ได้แล้วว่ะหมดสต็อก restock ได้ด้วย ก็แค่เก็บปลูกผักมันจะไปสนุกอะไรอือแล้วเราก็ต้องมารอมันโตไว้นะ shop นี่คืออะไร Robux ครับ เฮ้ย ฟรีรดน้ำได้แล้วไงรดน้ำได้โบรดน้ำมาทำไม เออให้พืชเราเตโตเร็วขึ้น ก็โอเค อ่าลดลดก่อนลด อะไรอะใช้เลยใช้ทีเดียวหมดเลยคืออะไรอะ อ๋อ อ๋อ สตรอเบอรี่คือเก็บได้เรื่อยๆเหรอ เฮ้ยดีดีดีผลผลิตขั้นดี อ๋อไอ้นั่นหายไปแล้วครับไอ้ที่มันเป็นปราสาทอ่ะ อ๋อเอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ dragon fruit แก้วมังกรก็มาเขาด้วยเว้ยเฮ้ย ทำไมนี่ไม่โตสักทีอ่ะเฮ้ยโตสิครับโตไอ้นี่เท่าไหร่สตรอเบอรี่ศูนย์จุดสามกิโลเนี่ย อ่ะ how much สิบเจ็ดบาทโอ้โหมันถูกอย่างนี้ เออ น่าไปขาย Watermelon โอเค grow a garden เกมปลูกผักขายอะไรขายหมดได้แต่แกหมดเลย ขายหมดเลย เอากี่รอบไปเลยเฮ้ยนายเป็นใครอ่ะ คนไทยเปล่า เฮ้ยเพื่อนเราบอกสามห้าเจ็ดนายเป็นใครอ่ะไฮ ไฮก่อน อ้าวยังไม่ได้ไฮเลยออกเกมไปแล้ว เฮ้ย นี่มันอะไรเนี่ย ตัวอะไรวะน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวปลูกผักจริงปะเนี่ย มีไดโนเสาร์ด้วยเหรอ โอ้ตายแล้วโอ้ ไปกันใหญ่แล้ว นี่อะไรเนี่ย Not your garden ปล้นได้ ปล้นได้เหรอ ไม่เอาจะไปปล้นเขาทำไม เราไม่ใช่คนแบบนั้น สนุกกี่โมงเนี่ย รออยู่ อ่ะเราซื้อ tomato ไว้แล้วเราซื้อ tomato ก่อนแล้วกันแรบแรเนี่ย ไป กลับไปปลูก tomato กัน นี่อะไรใช่ไหม tomato นี่ ปลูก tomato อีกรอบอือ เอ๊ะมันจะมีคนสักคนว่าไม่ว่าแบบ มาขายแบบ เสียแล้ววะ เสียแล้ววะ มันจะมีสักคนด้วยว่ามาขายผลให้เราสักสิบล้านยี่สิบล้านอะไรเงี้ย ฮะ สวัสดีครับ ฮัลโหลฮัลโหลเย่เย่ฮัลโหลฮัลโหล hi ฮัลโหล hi hi ฮัลโหล what's your name I'm fine ผมเป็นเด็กใหม่ hi ใช่ คุณสงสัยอะไร <laughs> คุณสงสัยอะไรเป็นไงเนี่ยไม่ช่วยเราเดินหนีอีก เฮ้ยจิตใจคนเรา จิตใจคนเรานึกว่าดูในแดงในเขียวอยู่ เอาเอาไป เพื่อชาติและบ้านเมือง เล่นเอาอะไรวะเนี่ย หกร้อยสี่ร้อย restock แล้วเยี่ยมเฮ้ยอะไรอ่ะ Gift from เอ้ย อะไรอ่ะ four cent four cent what is this อะไรอ่ะเอ้ยนี่อะไรเนี่ย Poseidon plant sell your item grow your seed โอเค โอเค รู้เรื่อง พี่ <laughs> มีคนอันนี้เอาอันนี้ให้ผมอ่ะอันนี้เท่าไหร่เนี่ย โอ้โห ห้าแสน ว้าว ผมได้ว้าวเลย ดูแพงมากเลยอะ free money โอ้โห thank you ไหน sell ตึ๊บ โอ้โห ตังขึ้นแล้ว ขอบคุณมากเลย ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ทีนี้เราก็จะซื้อทุกอย่างเลย ผมผมเหมาร้านคุณเลย ผมขอเหมาร้านเลย อันนี้เนี่ยสนุกแล้วเว้ย สนุกแล้ว Legendary เอามา เอามา ซื้อเอาหมดสต็อกเลยละมา เอามา มา ซื้อให้หมด ซื้อให้หมด ซื้อบลูเบอร์รี่ด้วย ซื้อ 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 ซื้อแครอทด้วย ซื้อ ซื้อ ซื้อให้หมด โอเคครับ ถ้ามีคนขายผลร้านนี่จะดีมากเลย อะไรอะ อะไรอีก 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 What this now <laughs> อะไรอีกอะ <laughs> อะไรเนี่ย อะไรอะ นายให้อะไรนะ โอ้โฮ อะไรอะ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่คืออะไร กูรับหมด <laughs> เทรด อ้าว ไปเทรดอะไรอะ Shock Chili Badland Pepper เอ่อ Shock Chili Badland Keeper นี่น่าจะเป็นพริกใช่ไหม พริก พริก ผมขอไปเช็คราคาหน่อยนะ ว่า ไอเนี่ย มันมันเป็นผลแบบโดนไอเนี่ย อะไรอะ ฟ้าผ่า มันขึ้นว่าช็อกอะ ไหนมาขายดิ อันนี้เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับอันนี้ เดี๋ยว <laughs> เฮ้ย พี่ ใจเย็นก่อนพี่ ใจเย็นก่อน เฮ้ย แปดล้าน ผมนี่ขายเลยครับ ผมนี่ขายเลย เอาไป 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 sell this ผมขายเลยก็แปดล้านนะฮะ โอ้โห จะขึ้นสิบล้านแล้วอะ อะไรวะเนี่ย ดี งาม สุดยอด สนุกแล้วนะ มา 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 ปลูก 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 เออ ดีดีดี ใครบอกว่าเกมนี้มันน่าเบื่อวะนี่ มาปลูกกันดีกว่า นี่ ปลูกข้าวโพดตรงนี้ก่อน ปลูกตรงนี้ดีกว่า นี่ อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ อ๋อ อันนี้เขาให้เรามาใช่ไหม Amber Heart Amber Heart อะไรคือ Amber Heart Amber Heart คืออะไรมาดู โอ้ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้ อันเริ่มเลย แล้วขอไปไกล นี่เท่าไหร่อ่ะ อันนี้เท่าไหร่อ่ะพี่ สองแสน ปาดโธ่ ขาย โอ้ย อะไรเนี่ย มันบังจอหมดแล้ว โอเคนะครับผม เดี๋ยวผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับนะ หลังจากที่ผมเล่นมาประมาณสักสิบนาทีได้ก็ ก็ เอ่อ ก็ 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 ก็ดีแล้วกัน นะ ให้ดีก็ได้นะฮะ เพราะมีคนมาขายไอ้ผล อะไรอะ ผลละแปดล้านเงี้ย <laughs> เออ แล้วก็อึ้งเลยทีเดียวนะ โอ้โห ทีนี้ก็มีคนมาขายผลละแปดล้านให้เรา สุดยอดไปเลยนะครับ อะไร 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 จะมาขายให้เราอีกเปล่า ไม่ไม่น่าเนาะ <laughs> ไม่น่าขายเราครับ โอเคนะครับผม ฟาร์มผมก็เป็นอย่างเงี้ยเนี่ยผมปลูกต้นพงต้นไผ่อะไรอย่างเงี้ย โอเคก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะฮะก็ปลูกไปตามภาษาชาวบ้าน นะครับผมของคนเอ่อย่างไก่ย่างวิเชียรบุรีนะครับอะ โอเคอย่าลืมกดไลค์ subscribe ช่อง sukkiekun ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายอยู่